สมัยก่อนที่ทำพวกมะระพวกอะไรเงี้ย ส่งลูกสาวเรียนในเมืองอ่ะลูกสาวบอกแม่เมื่อไหร่แม่จะจ่ายค่ารถเขาเอาก็แม่ยังไม่มีตังค์อย่างเงี้ย พอเราเริ่มทำตรงนี้ก็คือโอเค จากสมัยก่อนไม่อะไรรถมอเตอร์ไซค์อะไรก็ไม่มีนะคันเนี้ย
อืม
มีคนออกให้ด้วยออกธกสอ่ะเราสามารถปีเดียวเราผ่อนหมดเลยอ่ะ แค่ปีเดียวตอนนั้นเราทำไม่เยอะด้วยนะทำแค่ 4,000 ต้นอะไรแบบเนี้ยแต่เราสามารถปีเดียวส่งรถธกสประมาณ 40,000อ่ะปีเดียวหมดอ่ะ เนาะขั้นตอนครั้งแรกเลยแล้วก็เตรียมดินให้พร้อมไถแล้วก็ยกล่อง แล้วก็เพาะเตรียมดินเพาะถาดเพาะ จะมีถาด 200 หลุม แล้วใส่ดินเพาะแล้ววางเมล็ด เราจะเพาะอยู่ประมาณ 15-20 วันลงดินปลูกตามร่องนี้ เราจะมาปลูกเป็นแถว พอปลูกแล้วเราก็ต้องดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยให้ยาเหมือนผักอื่นๆ ให้น้ำ3 วันครั้งแล้วก็มีการพรวนดินทำหญ้าอะไรอย่างนี้ตลอดแล้วถ้าเป็นหน้าฝนเราจะมีการปักค้างแบบนี้ ปักค้างขึงเชือกเพื่อกันล้ม เพราะว่าถ้าดอกเขาเยอะมากถ้าเกิดเจอลมเจอฝนเขาจะล้มแต่ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ไม่ต้องทำ
อืม
หน้าแล้งก็ปล่อยตามธรรมชาติได้ ให้น้ำ3 วันให้ครั้งหนึ่ง3 วันเราก็เข้าร่องเลยไม่ต้องรดไม่ต้องอะไร เพราะเรายกร่องอยู่แต่บางคนเขาใช้สปริงเกอร์ได้ ปลูกแล้วก็เดือนหนึ่ง ถึง1 เดือนครึ่ง เก็บตลอด ทุกวัน แต่ถ้าเป็นแบบอย่างถ้าเป็นแม่ค้าใหญ่ส่งประคองอะไรนี่เขาจะ2 วันตัดครั้งหนึ่งอันนั้นน่ะ จะมีออเดอร์มาแต่ของอย่างเราก็คือขายตามท้องตลาด ออเดอร์เราจะมีทุกวัน ถ้าจะเป็นวันพระวันโกนอะไรนี่จะเยอะหน่อย อย่างวันธรรมดาอย่างเงี้ยก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ขายได้ทุกวัน ตลอด มารับที่ไร่เลยส่วนมากนะ แต่สมัยก่อนตอนที่ทำใหม่ๆตอนนั้นต้องไปส่งเขาแต่ตอนเนี้ยเขารู้กันเยอะก็มีคนมาเอาที่ไร่กันเลย
อืม
ยังเป็นเทศกาลก็ยิ่งดีมากเลย
เทศกาลไหนคะที่ดี
ที่ดีก็คือเข้าพรรษาปีใหม่ สงกรานต์ลอยกระทง แต่สงกรานต์จะดีมากเพราะสงกรานต์หลายวัน สงกรานต์เราจะทำถึง5 ไร่ได้สบายเก็บวันละ 4-5 หมื่นดอก
นับเป็นดอก
นับเป็นดอกร้อยละ20 ตังถึง80 ตังแล้วแต่ไซส์ตามไซส์20 ตัง30 ตัง50 ตัง ไปเรื่อยจนถึง80
อืม
ตังจะมีช่วงหนึ่งที่แพงที่สุดคือช่วงเข้าพรรษา ช่วงนั้นจะถึงดอกละบาท เพราะว่าช่วงนั้นแบบที่อื่นทำกันยังไม่ได้ไงถ้าใครออกก่อนก็จะได้ราคา